ก็สอดคล้องขึ้นไปที่ตัว
โอเคครับที่ออก
Origin เลยนะครับ
ครับ
เราประเมินกำไรไตรมาสนี้ที่ 158 ล้าน ติดลบ 61% year on year แล้วก็ติดลบ 51% Q on Q จริงๆในเชิง direction เนี่ยถ้าจำกันได้เนี่ยในช่วงประกาศ pre-sale เนี่ย เราเคยประเมินไว้ว่า Origin จะเป็นบริษัทเดียวใน sector ที่จะรายงานกำไรไตรมาสที่ 3 เติบโต year on year Q on Q นะครับ ขณะที่คนอื่นจะติดลบ year on year แล้วก็เพิ่มขึ้น Q on Q เป็นหลักเนี่ยปรากฏว่าในมุมของหลังจากที่เราได้พูดคุยกับทางผู้บริหารเนี่ยก็พบว่ามันมีการ delay ของการโอนกรรมสิทธิ์ของ 2 คอนโดมิเนียมในไตรมาสที่ 3 ไปไตรมาสที่ 4 ก็คือ Origin บางแค แล้วก็ The Origin พหล 57 นะครับ ซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยมูลค่าโครงการ 2,500 รวมๆกันมี backlog 1,700 เนี่ย มันก็เลยทำให้ในมุมของการรับรู้รายได้ในไตรมาสนี้เองเนี่ย เราก็คิดว่าน่าจะลดลงสัก 9% year on year แล้วก็ 27% Q on Q นะครับ แล้วก็ margin ก็ลดลงประมาณสัก 2 percentage point year on year Q on Q เหมือนกัน มันก็เลยเป็นตัวดึง ตัว bottom line ลงทั้งการเปรียบเทียบทั้ง year on year และ Q on Q แม้ว่าในเชิงของการ รับรู้กำไรพิเศษจากการขายโรงแรม Intercon สุขุมวิท 59 เนี่ยเราคิดว่าน่าจะทำได้ตามเป้าแล้วก็ตามที่เขาเคยประกาศไว้ผ่านสื่อต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็เลยทำให้ ผิดคาดไปนะครับสำหรับในเชิงของตัวที่เราเคยประเมินไว้ก่อนหน้านี้ แต่เดี๋ยวรอดูงบจริงนะครับว่าออกมาในช่วงวันที่ 13-14 ตัวทัดพฤศจิกแล้วจะเป็นยังไง คราวนี้ outlook ของ Origin เป็นยังไงนะครับ เราคิดว่าในส่วนของไตรมาสที่ 4 เองเนี่ยจะเป็น peak ของปีนี้นะครับค่อนข้างชัด เพราะว่าจะมี 2 คอนโดที่ delay ไป จาก 3 เนาะไป 4 ก็คือมาไตรมาสนี้ แล้วเขายังมีแผนการรับรู้รายได้เพิ่มเติมใหม่จากคอนโดมิเนียมใหม่ 5 แห่งนะครับ ซึ่งตรงนั้นเองก็มี backlog รวมๆกันเนี่ยตั้ง 5,000 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเริ่มโอนกรรมสิทธิ์ได้ช่วงเดือนนี้นะครับพฤศจิกาธันวาเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยที่ top up เข้าไปนะครับ รวมถึงในส่วนของฐานที่ต่ำนะครับในปีที่แล้วอาจจะมีเรื่อง accounting adjustment ทำให้ bottom line เป็นติดลบ Q3 เมื่อกี้นี้ที่บอกว่ากำไรมันอาจจะออกมาอ่อนแอกว่าเดิมเนี่ย Q4 เขายังมีแผนในการที่จะขายโรงแรมอีกหนึ่งแห่งก็คือที่ Staybridge ทองหล่อนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Warehouse ที่ develop คู่กันกับ SJWD ใน Under Alpha เนี่ยก็น่าจะมีเกณฑ์เพิ่มเติมเข้ามาให้กับทางตัวบริษัทได้นะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยในเชิงของ Q4 จะดูดี แต่ถ้าดูภาพในส่วนของทั้งปีเองเนี่ยกำไรน่าจะยังคงไม่ได้สูงกว่าปี 24 เราคิดว่าน่าจะ flat flat นะครับแล้วก็ปีหน้าเองเนี่ยแม้ว่าเราจะมองกำไรเติบโต แต่ว่าในเชิงของการ launch โครงการใหม่เนี่ยเราคิดว่าเขาน่าจะ take conservative view ต่อเนื่อง หลังจากที่ปีนี้เนี่ยการเปิดตัวโครงการใหม่เนี่ยน้อยลงกว่าอดีตเยอะ อดีตเคยเปิดที40,000 ล้านอะไรเงี้ย ปีนี้อาจจะเหลือหมื่นกลางๆ ปีหน้าก็คงจะไม่ได้หนีกันจากตรงนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขายังมีunsold inventory อยู่ในมือค่อนข้างเยอะนะครับ คอนโดนี่มีแบบ เยอะที่สุดแล้วมั้งในตลาดนะมีเกือบ 70 โครงการนะครับโหผมพี่เปิดดูนี่แบบพึบพับพึบพับเต็มไปหมดเลย แล้วมันก็ค่อยๆ สร้างไป เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องไปโฟกัสกับสิ่งที่มีอยู่บนเขาเรียกอะไรเอ่ย หุ้นกู้ที่ตอนนี้ในส่วนของตัวบริษัทอสังหาโดยทั่วไปเนี่ย โดยทั่วไปก็ออกยากขึ้น เพราะในมุมของการ roll over เนี่ยอาจจะ roll ได้ไม่ครบตามเกณฑ์เดิมก็ต้องใช้ในส่วนของ internal cash flow ในการที่จะไป support ซึ่งเขาก็รับรู้ถึงประเด็นพวกนี้มาเป็นปีแล้ว เขาก็มีการ prepare ในส่วนตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าในมุมของหุ้นกู้บริทาเนียที่กำลังจะ expire ในช่วงปลายเดือนนี้ 22 November เนี่ยคิดว่าไม่มีปัญหาประมาณสักพันล้านนะครับเขาเตรียม ไว้หมดแล้วนะครับ แล้วก็การออกหุ้นกู้ในล็อตถัดๆไปก็คงจะมีอะไรที่ดูสร้างความมั่นใจให้กับทางตัวผู้ซื้อมากขึ้นนะครับ ก็สำหรับตัว Origin เองเรามีการปรับ earnings ในกรอบ 16-19%ในปี 25-27 นะครับ แล้วก็ทำให้ target price ปรับจาก 2.9 ลงมาเหลือ 2.34 ยังเป็น neutral rating เหมือนเดิมครับปอมครับ
ครับพี่โจต้องบอกก่อนว่าปลายปีนี้ถึงปีหน้าเนี่ย สองแม่ลูกเนี่ยก็จะมีเรื่องของหุ้นกู้พอสมควรเลยถูกไหมครับพี่
ใช่ครับก็เหลือไม่เยอะแล้วแหละ จริงๆเขาเคลียร์ไปได้เยอะแล้ว ตอนนี้เหลือแค่ล็อตเดียวนะครับ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังไปก็คือ 22 November เนี่ยมีอีก
อืม
995 ล้านนะครับ
อืม
หลังจากนี้เนี่ยก็คงจะกระโดดไปเป็นช่วงสักไตรมาส 2สำหรับ Britania นะครับประมาณสักพันล้านเศษๆขณะที่ตัว Origin เองเนี่ยจะเป็นช่วงเดือนมีนานะครับประมาณสัก 2,000 ล้าน อันนี้ก็จะเป็นใน milestone ถัดไปในการที่เขาจะมีหุ้นกู้ที่ดิวอยู่ครับต่อ
โอเคพี่โจผมถามอีกคำถามหนึ่งแล้วในส่วนของ overall งบของกลุ่มอสังหาที่จะรายงานในช่วง2สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยพี่โจคิดว่าดูทรงแล้ว <laughs> ไม่น่ามีตัวไหน positive surprise แล้วก็วิ่งกันแบบ พี่โจคิดว่าพี่โจ neutral กับในเอาเฉพาะงบผมหมายถึงว่า2สัปดาห์หน้านะพี่ไม่นับ Q4 หรือรวมถึงปีหน้านะเอาเฉพาะ2สัปดาห์หน้าก่อนเนี่ยพี่โจคิดว่าแบบ ดูทรงแล้วกลุ่มอสังหาไม่น่าที่จะเห็นแบบ positive surprise แรงๆถูกไหมพี่
ไม่ควรมีครับ
โอเค
ออกมาพี่เดาว่าน่าจะ in line เป็นหลัก
โอเค
นะครับ
อืม
เพราะว่าเราก็ดูภาพ Market โดยรวม แล้วก็มีการรับรู้ถึงข้อมูล
เข้าใจ
สำหรับแต่ละบริษัทแล้วว่ามันโอนไม่โอนอะไรยังไงนะครับมันก็มีการ fine tune ลงมาใน preview แล้วซึ่ง กำไรไตรมาสที่3เองเนี่ยณขณะนี้10บริษัทที่เรามองเนี่ยรวมๆกันเนี่ยเรามองประมาณสัก 4,900 ก็ติดลบ 34% year on year แล้วก็ติดลบ 18% Q on Q นะครับ ภาพมันก็น่าจะออกมาเป็นแบบนั้นแต่ว่าถ้าบอกว่ามัน bottom ไปหรือยังเนี่ย bottom มันไปตั้งแต่ Q1 ละ Q1 รวมกัน
อา
3,500 กว่าล้านเพราะฉะนั้น Q นี้เนี่ยมัน slow down ลงมาเพราะว่ามันมีเรื่อง delay การรับรู้รายได้นะครับของบางบริษัทมันมีเรื่องในส่วนของ Land and House ที่ไตรมาส2มีกำไรจากการขาย asset ไตรมาสนี้ไม่มีนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวบ้านแนวราบเองที่ถ้าดูแล้วโอ้โห มันยังไม่เห็นสัญญาณการฟื้นตัวที่ชัดเจนในระยะสั้นเพราะว่า
อืม
margin ยังคงแข่งขันกันอยู่ แต่ว่าที่เราเคยบอกไปเราเห็นสัญญาณในระยะกลางถึงยาวว่ามันจะฟื้นได้เพราะว่า
โอเค
ตัว new supply ที่ launch ออกมาเนี่ยมันอยู่ในมือรายใหญ่เนี่ยเดือนล่าสุดเดือน ตุลาเนี่ย 90% ในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยมาจากรายใหญ่ listed หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเอง
อืม
กำลังจะบอกว่า ดีกรีของความเข้มข้นในการแข่งขันในปีหน้าสำหรับแนวราบเนี่ยเราคิดว่าน่าจะน้อยลงกว่าปีนี้นะครับบน rational ของ developer รายใหญ่ที่เขาไม่ได้มี เขาเรียกอะไรเอ่ยคนมารอของเงินคืนเยอะขนาดรายกลางรายเล็กนะครับแล้วเขาก็มี channel ในการหา source of fund เนี่ยที่ค่อนข้างที่จะกว้างกว่าเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในมุมของการพัฒนาเนี่ยพี่คุยกับหลายบริษัทเนี่ยก็มองคล้ายๆกันว่าถ้าทำแล้วขาดทุนจะทำทำไมนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนอกเหนือจาก
อืมจริง
manage cost ตัวเองให้มันได้ราคาที่ดีที่สุดเพื่อที่จะไปนำเสนอผู้บริโภคซึ่งก็ต้องยอมรับว่าผู้บริโภคไม่ได้มีกำลังซื้อสูงขนาดราคาในอดีตเนี่ยมันก็จะมีอีกอันนึงว่าถ้าทำออกมาแล้วแบบลดราคาต้องลดราคาเยอะมาก จนขาดทุนเนี่ยเขาก็ไม่ทำเพราะฉะนั้นเขาก็ไปเลือกที่จะชะลอ ในเรื่องของการพัฒนาโครงการนั้นแล้วก็รอ demand จริงเข้ามาหรือว่าปรับ product ให้มันลงมานะครับเพื่อที่จะเป็น customize กับทางตัว demand ของผู้บริโภคมากกว่าเพราะฉะนั้นพี่เชื่อว่าตัว profit margin ในปีหน้าของกลุ่มเนี่ยมันไม่ได้แย่เท่ากับปีนี้นะครับก็น่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ในเชิงของมุมที่เรามองว่าปีนี้เนี่ย bottom จริงและปีหน้าน่าจะฟื้นตัวได้เนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งในอีกปัจจัยหนึ่งครับบอม
โอเคได้เลยครับพี่โจวันนี้ขอบคุณทางพี่โจมากครับ
ขอบคุณครับบอมสวัสดีครับ